คิดถึงใจจะขาด สวัสดีค่ะ
หมามาคุยขยะ
เหรอ
มันเอาไก่ไปแล้ว มีของค่อยไหม
ไม่มีของตัวเอง
คิดถึง
หรือยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆด้วยนะคะ
ลองนอน
พี่หนมต้มไปเข้าเฟซน้องให้หน่อย
น้องอยู่ข้างบน นี่ไหนแกเพิ่มมันอยู่นี่
อ๋อนี่ไง
มา
น้องอยู่นี่ค่ะสวัสดีค่ะเขาว่าข้างในฝนตก
เอาช่อดอกไม้
สวัสดีค่ะ
แก๊ปเปอร์ล่ะ อยู่
อยู่นี่ สวัสดีค่ะน้องไลฟ์สดพอดีเลย
อ๋อโอเค เดี๋ยวให้แก๊ปก่อนก็ได้
ได้ค่ะ นี่เพิ่งจะได้สดมายังในรอบเพลงเขามีพวงมาไล่ไว้แท้
เอาให้คล้องให้เลยไหมล่ะ อันนี้แก๊ปเปอร์เอาคล้องไว้ก่อน
โอเคครับ
ร้องเพลงปุ๊บก็
ขอบคุณค่ะ
ถืออะไรไหมพี่ขออนุญาตนะเผื่อมีของถัง
ไม่ถือค่ะไม่ถือ
มันหนักใช่ไหมโอเค
โอ้โหยังไม่ เพลงยังไม่ปล่อยเลยมีพวงมาลัยแล้ว
1,000นั่นน่ะ หนูอ๋อได้เตรียมอยู่ แก้วเข้ามาก่อน
ทันทุกไลฟ์เลยดีใจขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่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 น้องจะพูดอะไรให้ฟังตั้งแต่น้องใส่เชนน้องวันน้องไม่ได้กินข้าวน้ำหนักน้องลด1 กิโลแล้วนะคะ ใส่เช่นมาหนาหนูคือเกี่ยวหนามากค่ะบ้าน
ดูนะ
ไม่ต้องมา พี่แก้วว่าชอบ
ฝนตก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะไป
หนูไปนั่งตรงเหรอ
ฟังเพลงน้องด้วยนะคะกินของเกายาเฮาดังนะคะก็ปล่อยนะคะ9 โมงเช้านะคะพรุ่งนี้นะคะ
อ๋อ
ก็ฝากพี่ๆนะคะไปรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะเพลงนี้โอปป้าหน้านกขุมเป็นพระเอก MV ด้วยนะคะฮอนเอาฮอนเอาฮอนลาฮอนลาผู้ใดง่วงนอนในเฝ้าเมื่อ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะคะ จากพี่อะไรเนี่ย
อาบน้ำ
น้องอ๋อมแอม ดูน้องอ๋อมแอมแล้วมีความสุขตลอดได้ถ่ายรูปคู่ตอนขึ้นเรือและตามไปดูปอกุ้งเผาขอให้น้องมีงานเยอะๆเด้อถูกหวยสิจ้างมาเล่นงานเด้อฮ่าๆรักนะขอบคุณนะคะพี่เขาไม่บอกชื่อเลยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเจ้าของพวงมาลัยนะคะพวงนี้ด้วยนะคะ มีแค่ใจ หน้าทำไมหน้าน้องดำ จะเอาอะไรสู้เขา เงาหัวเรายังมองไม่เจอ คนทั้งคนเหมือนผักติดฟันเลย ทิ้งกันลงคอเลยเหรอ เดี๋ยวน้องขอเปลี่ยนสี ได้ไหม เอาแบบน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆอันนี้น้องไลฟ์ในเพจหรือว่าในเฟซ น้องจะมาพูดถึงตอนนี้คนดูน้องเท่าไหร่แล้วคะ อ๋อสวัสดี 1,500 ท่านผู้ชมนะคะ น้องไม่ได้ไลฟ์ใน Facebook นานมากค่ะ ตั้งแต่วิติ๊กต่อมาก็ไม่ค่อยไลฟ์ใน Facebook เลยค่ะวันนี้ไม่ได้จัดรายการนะคะเพราะว่าพี่ปูจัดนะคะจัดรายการอยู่นะคะ หนูหายเจ็บข้อมือยังลูกก็ มันใครแน่แล้วค่ะ <laughs> ก็ยังไม่หายเท่าไหร่นะครับมันเมื่อวานนี้น้องซน สิอู้หยังโอปะ
เอานี้พี่คนนี้ลูกดาวมั้ง
เดี๋ยว
ดาวเดี๋ยวพี่แคปให้ก็ได้
โอเคครับ พี่ดาวนะคะขอบคุณพี่ดาวด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะพวงนี้ด้วยนะคะพี่เขาเข้ามาดูไหม
อืมน่าจะ
อ๋อในเฟซเหรอคะ ถ้าพี่เขาก็มาดูน้องได้รับแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพวงมาลัยพวงนี้นะคะที่ส่งมอบให้น้องนะครับ นึกว่าแต่พวงมาลัยอันเพลงไม่ออก
อ๋อ เอาหนูแก้วมาแม่หนี
เดี๋ยว
เอาเลยไหม
ของหนูได้นี่
ก็มาถ่ายเองตัวเล่นแต่เกมอยู่นั่นแหละเนี่ยดาวออกหนาปาซ่าซดเลยนี่พี่แก๊ปเล่นเกมนะคะทุกคน
อะไร ย่ำกินคือบ่ว่า
เอ้ยเจ้าของก็กินด้วยกันล่ะ
ความสุขไผความสุขมันตัว
ความสุขน้องเหมือนกันโอมปิดซีลูก ไปตอนไหนเดี๋ยวสิเศร้าไร
เนี่ย ถอยรถก่อน
ผมก็ตกกันไป
จะถอยรถมารับเหรอ
ใช่
โอเค
รอนิ่ง
นี่คันโฮมนั่นโอมคันโฮม
ฮะ
นั่นร่มอยู่ตรงนั้นอ่ะไปเอาเดี๋ยวเป็นไข่
ไม่มันอยู่ตรงนี้ อะไร
น้องจะออกไป
อะไรครับ
ซื้อของอยู่ข้าง
ไม่มีอะไรครับ
มีอะไรคิดถึงครับปะ
นอกแล้วนะคะพี่ๆ
ยังไม่มีเลย
โอ๊ย
เป็นของหลายๆน้องน็อตนั่งก่อนลูกเดี๋ยวอัดคลิป
ไลฟ์ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
แก๊ปเปอร์ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูมาทางนี้ลูก
สวัสดีค่ะ
มันค่อยหล่อๆน้องน็อตแป๊บนึง
ผมก็เลย
ครับ
พี่ออจอยออสเตรเลีย
น้องจะไป
อันนี้พันเอ็ดนะ
บิ๊กซีกับโอมกับพี่แก๊ปแล้วนะคะ
1,100นะ
จะพากันไปซื้อของมาเห็ดกินแรงค่ะ
อ่ะถ่ายรูปค่ะ 3 2 1โอเค
ไม่เห็นน้องเอ้า
วิดีโอนะคะ
โอ้ยน้องฟุก
3 2 1
ออมแอมได้
เอ้ยน้องบลุก
ขอบคุณพี่จอยมากๆนะครับสำหรับ
นั่ง
อะไรชิ้นนี้นะครับผม
น้ำยัง
ได้โกโก้
ก็
หนู
วะ
เป็นกำลังใจให้น้องแกปเปอร์น้องเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เอาให้พี่สอน แมนหนูสั่งอันแอปเปิลปั้น
เยอะจริงๆนะครับเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรน้องกินกับพี่แก๊ปแล้ว
ถ้าไม่ได้พวกพี่ๆก็คงไม่มีงานนะ
ค่ะ
เล่าลืมเล่า
ครับปีนี้นะครับ
ว่าเป็น
หลง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนผมนะครับผมขอบคุณ
ยังค่ะ กินน้ำร้อนแล้ว อุ้ย
ครับพี่จอยครับ
รุดปาก
โอเค
อันเดียวใช่ไหม
ครับอันเดียวอันนี้นะ อันนี้เสื้อ มา พี่
ดุกดิกดุกดิก
จำชื่อคนให้ไม่ได้
ดุกดิกดุกดิก
โอ้ย
อย่าพูด
ที่
ขอบ
มานี่หน่อยสิ
ไม่
ชื่อไหม
เร็วๆมาฝากเพลงใหม่น้องหน่อย
เขาบอกอยู่ใช่ไหม โอเคถ่ายรูปก่อน
ไม่มาใช่ไหม
เออ
โอเค
มันทำไมแยกกันไม่ออก
ปิดอันนี้ยังไงปิด
เหมือนกัน
ไอจี
ถ้าไม่บอกว่ามาก็ไม่ต้องมาเลย
ไม่ปิดไอจียังไง
3 2 1
มานี่จะปิดให้
วิดีโอนะคะหนูรู้จักชื่ออยู่เนาะ
มันเนี่ย
ชื่อนา น้ำ
3 2วิดีโอนะคะ
ก็ฝากเพลงใหม่เอ้าหนาก็เพียงสั้น
ครับก็ขอบคุณนะ
เนี่ยมันบีบนะ
คืออะไร
นี่มันบีบหน้าพี่ทำไมเป็นแบบนี้เอา
มันหนูใช้กล้องไอ้กล่อง
โอเคพี่ฝากช่อ
ไอ้นี่
นี่
กล่องเล่น
เห็นไหม
ของน้องไก่ชนอ่ะ
ว่าบุให้ครับ
กล่องเล่นง่ายกล่องอัน
น้องบอกว่าน้องไม่ได้เข้ามาซ้อมให้ป๋าเติม
เขาเอิ้นหยังกล่องที่มันเฮ็ดให้ยืดออกนะแม่
ฝากได้ใช่ไหม
เตอร์
นั่นแหละ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
เล่นไหวบ่หรือเอ็นหยังนี่ล่ะ
พรุ่งนี้นะครับเพลงใหม่น้องแบบนะครับช่วยกันแน่นอนนะครับผมเป็นพระเอกนะครับ
พี่ไม่รู้จะฝากใคร บอกก็เลยว่า ฝากให้ป๋าเติมได้ไหม
ถ้าณเวลานี้ก็ต้องแก๊ปเปอร์พีคแล้วแหละนะครับ
เข้ามา
ไม่รู้ว่าแกจะเข้ามาหรือเปล่า
ผม หาพระเอกไหนที่ไหนไม่ได้นะครับตอนนี้ก็แก๊ปเปอร์พีคแล้วแหละนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนพรุ่งนี้ช่วยกันแน่นอนนะครับ
แม่ออน
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ช่วยกันแน่นอนนะครับผม
ไม่แสดงการแจ้งเตือนใช่ไหม
มีนะตรงนี้นะ พอดีว่านะ
ทุกแอปเลยไหมหรือว่ายังไง
ไม่เฉพาะอันนี้โอเคนะครับพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะครับผม
พี่มันจัง โอ้ย
ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน
เดี๋ยวพี่แคปหน้าจอให้น้อง
น่ะมันทำไมมันเป็นแบบนี้วะต้องทำแบบไหนอ่ะ ไปกดออกเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเลขออกก่อน
ไม่เป็นไรพี่แคป
ฝากไว้ด้วยนะครับผมเจอกันนะครับผม
โอเค
มันตกไม่ได้ยินเหรอ
เอาค่ะต่อไป
เออมันไม่ได้ยินหรอก
ครับ
ของแท้ อ๋อเลนไวโอเค
พี่ก็จะออกไปได้ไหม
เศร้าไป เข้ามาใหม่ซิว่ามันหายยัง บีบจริงมันบ่ได้บีบหรอกแต่ว่ามันเฮ็ดหุบเขาหุบออกอะแม่มันซุ่มออกซุ่มเขา
บีบจริง ทำไมชอบบีบอ่ะ
หัวหอ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอ้ไม่เป็นแล้วพรุ่งนี้นะครับผม
ไม่เป็นแล้วเออโอเคออกแล้ว
พรุ่งนี้นะครับช่วยกันแน่นอนนะครับอย่ามาสบ
โอ๊ยชอบอะไร ไม่
กินของเฮาเกี่ยวเบ้านะ
กินของเก้าเขา ถ้าเพลงน้องติดภายใน10มาแรง
ไปเลี้ยงชาบูพี่
พี่แก๊ปเลี้ยงชาบูไหม
ถ้าติดมาเลี้ยงนะครับ
โอเคถ้าติดมาแรงเลี้ยงชาบูทุกคนคะทุกคนพรุ่งนี้ช่วยไปปั่นวิวน้องด้วยนะคะถ้าติดภายในถ้าติดมาแรงไม่ภายในหรอกพี่แก๊ปจะไปเลี้ยงชาบูน้องไม
ที่10 ต่ำกว่า10ในมาเลี้ยงครับต่ำกว่า10ในมาเลี้ยงเพราะเลี้ยงชาบู
่มีทางหรอก
สิไปเอายังหา10มาเลี้ยง
แต่ว่า
เป็นบ้าหรือไง
เอาถ้ามันไม่ถึงก็ไม่ได้กินเหรอ
พี่ลงแค่จมูกมันก็ได้ติดแล้ว50มาเลี้ยงอ่ะ เป็นบ้าหรือไง
ทุกคน ดูนะคะเป็นพยานนะคะพรุ่งนี้ถ้าติดในมาแล้วพี่แก๊ปจะพาน้องไปกินชาบูไม่
แค่จมูก แค่นี้ลงที่ลงYouTube มันก็ได้ติดแล้วมาแรงอ่ะ
โอ๊ยไปแคร์ได้ลูก
เอา10 ในมาแรงต่ำกว่า10พาไปกินชาบูเลย
กิน10 วันเลย
นะครับ ต่ำกว่า10ในมาแรง
โอเคนะคะเดี๋ยว
เราจะนั้นแน่นอนนะครับ
โอเคนะคะน้องก็
ขอบคุณมากๆนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้นะคะ9 โมงเช้านะคะก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะไปนะคะไปฟังเพลงใหม่น้องด้วยนะคะกินของเกายาเฮาดัง รู้หรอกว่าเอ็นดูแบบเนี้ย
นี้หรอก
โอเค อย่าขากัน
อันนี้เยอะเลย
โอเคค่ะพี่ๆบ๊ายบายค่ะ
ไอ้ของฝากเติ้ง ก็เลยว่าจะไปฝากพี่ออนไว้
บ๊ายบายค่ะ
น่าอยู่ปาเตอร์น่าจะ